ความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์เนาะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง และในช่วงเวลาต่อไปค่ะพี่น้องคะวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะพี่น้องเราอยู่ในสองโครินธ์นะคะวันนี้เราจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะสองโครินธ์บทที่แปดข้อหนึ่งถึงสามเดี๋ยวน้องอีทจะอ่านให้พี่น้องฟังหนึ่งรอบนะคะพระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวดังนี้ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายเราใคร่ให้ท่านทราบถึงพระคุณของพระเจ้าโดยที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่คริสตจักรต่างๆในแคว้นมาซิโดเนีย เพราะว่าเมื่อคราวที่พวกเขาถูกทดลองอย่างหนักได้รับความทุกข์ยาก ความยินดีล้นพ้นของเขาและความลำบากยากจนอย่างที่สุดของเขานั้นก็ล้นออกมาเป็นใจศรัทธาอย่างยิ่ง เพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่าเขาศรัทธาถวายโดยสุดความสามารถของเขาที่จริงก็เกินความสามารถของเขาเสียอีก ขอบคุณพระเจ้านะคะขอมอบช่วงเวลานี้ให้กับผู้แบ่งปันอาจารย์สวัยค่ะ
ครับพระเจ้าอวยพรน้องทุกท่านครับ พระเจ้าสำหรับน้องอีฟนะครับ ที่ได้ดูแลเราในการ จัดรายการตรงนี้นะครับและขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องในที่นำเราเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระธรรมสองโครินธ์ เก็บผมจะ ให้เรา เห็นบริบทนิดนึงนะครับ หลักการของพระธรรมสองโครินธ์นะครับ คือการปฏิบัติต่อผู้เชื่อแห่งพันธสัญญาใหม่หมายถึงการรับใช้การดูแล นะครับต่อพี่น้องผู้ที่เชื่อในยุคพันธสัญญาใหม่นี้ นะครับซึ่งแตกต่างจากของเดิมของเก่าซึ่งเป็นพันธสัญญาเดิมนะครับการดูแลในในยุคพันธสัญญาเดิมนะครับกับพันธสัญญาใหม่ซึ่งเป็นพระคุณของพระเจ้าล้วนๆนะครับพี่น้องครับเป็นพระคุณของพระเจ้าล้วนๆในพันธสัญญาใหม่นะครับเราในค่ายสิงห์แห่งยูดาห์นะครับเราก็เห็นภาพ ของการรับใช้ซึ่งถ้าเราเห็นภาพมุมมองตรงนี้มันจะเปลี่ยนความคิดเราเลยนะครับเป็นภาพของสิงโตตัวน้อย นะครับนะครับ ได้อยู่บนคอของสิงโตตัวใหญ่ ซึ่งสิงโตตัวใหญ่นะครับได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิงโตตัวน้อยแล้วนะครับนั่นก็คือพระเจ้าพระบิดาของเรานะครับได้ทรงดูแลดูแลเราพร้อมเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เราขาดแคลนอยู่นะครับเพื่อชีวิตการรับใช้ในผ่านทางคริสตจักรนะครับเพื่อสำหรับการดูแลผ่านทางคริสตจักรของพระเจ้านะครับพระธรรมสองโครินธ์ซึ่งมีสิบสามบทด้วยกัน สิบสามบทด้วยกันนะครับข้อหนึ่งบทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดก็จะพูดถึง ให้เราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า พึ่งพาพระคุณของพระเจ้านะครับในเพื่อจะมีความมั่นใจในการรับใช้พระเจ้า และบทที่แปดถึงบทที่เก้านะครับบทที่แปดถึงบทที่เก้าซึ่งเรากำลังดำเนินอยู่นะครับซึ่งเรากำลังใช้เวลาอยู่ขณะนี้นะครับในช่วงบทที่แปดในการเริ่มต้นตรงนี้คือพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าเพื่อ มีความสามารถในการที่เราจะให้ ในการแจกจ่าย ในการปฏิบัติในการดูแลทั้งหลายนะครับพึ่งพาพระคุณ พระคุณของพระเจ้าที่สามารถที่จะดูแลแจกจ่ายได้ พระคุณในที่นี้ก็คือเราไม่สามารถทำได้เองนะครับแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าล้วนๆเลยนะครับและส่วนบทที่สิบถึงบทที่สิบสามนะครับจะพูดถึงการพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าเพื่อเราจะได้รับการเสริมกำลังขณะเมื่อเราอ่อนแอนั่นคือ อ่า นี่คือไกด์ไลน์นะครับของพระธรรมสองโครินธ์ที่เราจะพอมองเห็นนะครับเราจะเห็นว่าที่ผมฉายสไลด์ขึ้นมาให้ให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะ พึ่งพากำลังของเราได้เองเลยนะครับเราไม่สามารถจะพึ่งตนเองได้สารพัดสิ่งทุกอย่างนะครับล้วนแล้วแต่เราจำเป็นต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าล้วนๆนะครับพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าล้วนๆคำว่าพึ่งพาในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่เราต้องใช้ชีวิตประจำวันการที่เรากินข้าวกินน้ำอะไรต้องดูแลตัวเองไอ้ตรงนั้นมันเป็นภารกิจปกติอยู่แล้วนะครับแต่ในสิ่งที่คำว่าพึ่งพาตรงนี้คืองานที่เราทำไม่ได้นะครับแต่โดยการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ที่ทรงกระทำเพื่อเราทั้งสิ้นแล้วนั่นคือพระคุณล้วนๆและตรงนี้แหละครับซึ่งเราไม่สามารถทำได้แต่เราพึ่งพาพระคุณพระเจ้าล้วนๆนะครับสำหรับพระธรรมสองโครินธ์เรารู้ว่านะครับ ผู้ที่เขียนพระธรรมสองโครินธ์คืออาจารย์เปาโลซึ่ง ได้เขียนเพื่อที่จะยืนยันและขอบคุณพระเจ้านะครับในสิ่งที่ท่านได้ถูกกล่าวหาได้ถูกใส่ร้ายต่างๆนะครับแล้วท่านได้เขียนพระธรรมหนึ่งโครินธ์และส่งให้ติตัสไปยังคริสตจักรโครินธ์ซึ่งท่านได้ดูแลบุกเบิกคริสตจักรที่นั่นและได้ท่านทุ่มเททั้ง ทุกสิ่งนะครับทั้งชีวิตกายใจทุกอย่างนะครับในการปลูกคริสตจักรที่นั่นเพื่อให้คริสตจักรที่นั่นเจริญเติบโตขึ้นมานะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับช่วงเวลาที่เขียนก็คือประมาณคริสตศักราชที่ห้าสิบห้า หลังจากที่จารย์เปาโลนะครับจริงๆตั้งใจจะไปโครินธ์แต่ท่านได้เปลี่ยนแปลงการเดินทางเพราะว่าเมื่อทราบว่า คริสตจักรโครินธ์เป็นซึ่งเป็นคริสตจักรที่ท่านได้ ทุ่มเทนั้นได้เปลี่ยนไปนะครับได้ เกิดปัญหาต่างๆคือได้มีผู้ อาจารย์เทียมเท็จผู้รับสอนเทียมเท็จนะครับหรือ อาจารย์ผู้สอนนะครับได้แฝงเข้าไปและได้ไปปลุกปั่นนะครับได้โจมตีอาจารย์เปาโลต่างว่าท่านไม่ใช่อัครทูตนะท่านไม่ท่านมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสอนเหล่านี้ด้วยและงานที่ท่านทำและสิ่งที่ท่านทำทำทั้งหลายนี้ท่านทำเพราะว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวอะไรนะครับซึ่งโจมตีอาจารย์เปาโลแล้วอาจารย์เปาโลก็ได้แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อมีการโจมตีก็ได้มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วทำให้วิญญาณจิตหรือว่าสภาพของพี่น้องหนึ่งพระธรรม หนึ่ง ที่เมืองโครินธ์ตรงนั้นนะครับได้ มีสภาพที่แตกแยกและวุ่นวายไปทุกด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ของประทานนะครับเรื่องความเชื่อทั้งหลายนะครับการดำเนินชีวิตจนอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปและให้ติตัสเอาไปนะครับจนในที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นคือคริสตจักรโครินธ์ได้เปลี่ยนแปลงใหม่กลับใจใหม่นะครับซึ่ง ทำให้ท่านอาจารย์เปาโลมีความชื่นชมอย่างดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและจุดประสงค์ในการเขียนพระธรรมสองโครินธ์ก็คืออันดับแรกก็คือเพื่อปกป้อง การเป็นอัครทูตของท่านและการรับใช้ของท่านจากบรรดาผู้สอนเทียมเท็จนะครับที่เอาคำสอนต่างๆแปลกใหม่นะครับเข้าไปและไป โจมตีนะครับและขนาดที่ว่าลิเครดิตงานของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ทรงทำแล้วนะครับ แต่ผู้อ่าน ใครครับผู้อ่านก็คือแท้จริงก็คือคริสเตียนศิษยาภิบาลผู้รับใช้ที่ ที่กำลังเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่วันนี้นะครับในการถูกตำหนิติเตียนและอยู่ในการทดลองนะครับเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับจุดประสงค์ก็คือเราทั้งหลายทุกคนนั่นเองนะครับและบทเรียนสำคัญในพระธรรมสองโครินธ์ก็คือการจัดการกับการตำหนิติเตียนอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยพระคุณของพระเจ้า นะครับการตำหนิติเตียนซึ่งก่อให้เกิดการกลับใจใหม่และทำให้ผู้ที่กระทำผิดนั้นนะครับ หันเข้ามาหาพระเจ้า ต้องการเข้ามาพบพระเจ้าเริ่มใหม่กลับใจใหม่กับพระเจ้าแต่การกล่าวโทษของศัตรูนะครับของศัตรูร้ายที่มันกล่าวโทษนี่คือข้อสังเกตคือมันทำให้ผู้ที่ทำผิดนะครับจมปักลงไปและไม่อยากจะมาโบสถ์ไม่อยากจะอ่านพระคัมภีร์ไม่อยากจะเฝ้าเดี่ยวไม่อยากจะเข้ามาร่วมสามัคคีธรรมนี่คือการโจมตีของศัตรูนะครับแต่ในการที่เรารับใช้พระเจ้าในยุคพันธสัญญาใหม่คือ เรารับใช้โดยพระคุณของพระเจ้าและข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญตรงนี้นะครับในพระธรรมสองโครินธ์เลยก็คือ ในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว นั่นคืองานที่พระองค์ทรงทำสำเร็จ ที่ทำเพื่อเราสำเร็จทุกอย่างแล้วพระคุณของเจ้าเต็มล้นเปี่ยมในชีวิตของเราแล้วเราได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์จากองค์พระเยซูคริสต์แล้วนะครับและพระองค์ก็โดยการที่พระองค์ทรง ไถ่หรือพระองค์ทรงสิ้นชีวิตทรงตายแทนเราเพียงครั้งเดียวเพียงครั้งเดียวนะครับแต่ แต่พระองค์ทรงทำให้ชีวิตของเราครบบริบูรณ์ตลอดไปนะครับมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตลอดไปเพราะความอ่อนแอมีที่ไหน อ่อนแอมีได้ไหมครับในการดำเนินชีวิตขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เจอครับ แต่เรารู้ว่าเมื่อเราอ่อนแอฤทธิเดชของพระเจ้านะครับ ฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะเต็มขนาดในชีวิตเราอาเมนนะครับเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้านั่นหมายความว่าให้เราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าตลอดนะครับการอ่อนแอนั้นไม่ใช่หมายความว่าเราอ่อนแอแล้วอีกครั้งก็จะกลับไปหาสภาพเดิมไม่ใช่นะครับแต่ในความอ่อนแอในที่นี้คือเป็นการยอมถ่อมใจจำนนต่อพระเจ้านะครับยาดานะครับยาดาในการสรรเสริญพระเจ้าเป็นการยกย่องให้เกียรติพระเจ้าว่าเราอ่อนแอเมื่อมาหาพระเจ้าเรากำลังบอกว่าเราไม่ได้เก่งกล้าสามารถเรามีอิทธิฤทธิ์มากมายเรามีฤทธิ์เดชไม่ใช่แต่เราเข้ามาหาพระเจ้า เรายอมวางทุกอย่างนะครับที่เป็นตัวตนของเราวางให้หมดแล้วเราก็หาพระเจ้าแล้วเพื่อเราจะบอกกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าโลกต้องการพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับสองโครินธ์บทที่เฝ้าเดียววันนี้คือบทที่ แปดเราเริ่มข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับ ก็ที่น้องอีทได้อ่านไปแล้วเริ่มต้นตรงนี้ครับดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เราให้ท่านทราบถึงพระคุณของพระเจ้า เราให้ท่าน ทราบถึงพระคุณของพระเจ้าโดยที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่คริสตจักรต่างๆพี่น้องครับ เริ่มต้นดูก่อน คำว่าดูก่อนในที่นี้ดูก่อนดูเรื่องอะไร ก็คือให้เราทราบถึงพระคุณของพระเจ้านั่นคืองานที่พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้วไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถทำได้เอง เราไม่สามารถทำได้เองเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า ผ่านทางคริสตจักร พระคุณของพระเจ้าผ่านทางคริสตจักร ไม่ใช่กำลังของเราไม่ใช่เราเป็นที่พึ่งของเราเราดูแลตัวเองเราตลอดได้ มันทำได้เฉพาะสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วคือเรื่องการตักข้าวเข้าปากหรือการกินน้ำอะไรลักษณะนี้แต่ขณะเดียวกันนะครับในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อเราอ่อนกำลังเราก็ต้องพึ่งพาผู้อื่นด้วย นะครับขณะเมื่อเรามีอายุในระดับหนึ่งนะครับซึ่งพี่น้องให้เรารู้ว่าสารพัดสิ่งเหล่านี้เราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าพระคุณคืองานของพระเยซูคริสต์ที่ทำสำเร็จเพื่อเราเราไม่สามารถสามารถทำได้เองเลยนะครับโดยการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ โดยที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่คริสต์แก่คริสตจักรต่างๆคริสตจักรต่างๆในที่นี้คือ ผู้เชื่อ ที่มารวมตัวกันในการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าทุกที่ทุกแห่งในแผ่นดินโลกนี้นะครับและคริสตจักรเหนือเกล้าของเราก็เป็นคริสตจักรท้องถิ่นแห่งหนึ่งซึ่งพระเจ้าทรงประทานความบริบูรณ์แห่งพระคุณของเจ้าสำหรับคริสตจักรแล้วผ่านทางคริสตจักรความบริบูรณ์ทั้งสิ้นผ่านทางคริสตจักรนั่นคือเราเข้าไปนะครับคริสตจักรเพื่อที่จะรับความบริบูรณ์ผ่านการนมัสการการสามัคคีธรรมผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านพิธีศีลมหาสนิทและการอธิษฐานนะครับสี่เสาหลักที่เราเรียนเราเรียนรู้อยู่นะครับพระธรรมสองเอ่อข้อสองกล่าวว่าเพราะว่าเมื่อคราวที่พวกเขาถูกทดลองอย่างหนักได้รับความทุกข์ยาก ความยินดีล้นพ้นของเขาและความลำบากยากจนอย่างที่สุดของเขานั้นก็ล้นออกมาเป็นใจศรัทธาอย่างยิ่งพี่น้องภาพที่ต้องการให้เห็นก็คือขณะเมื่อคริสตจักรนะครับในคริสตจักรนะครับที่แคว้นมาซิโนเดียตรงนี้เกิดความกันดารอาหารนะครับเกิดความทุกข์ยากจากการข่มเหงต่างๆนะครับและยากจนสุดๆเลย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือภาพที่อาจารย์เปาโลต้องการให้เราเห็นภาพตรงนี้ นะครับกำลังบอกว่าขณะที่เรากำลังเจอภัยเศรษฐกิจนะครับปัญหาเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวนะครับแล้วก็การความทุกข์ต่างๆที่ประดังประเดเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมความยากลำบากในการทำงาน นะครับในเหตุการณ์ต่างๆของโลกนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่กำลังเกิดขึ้น แต่ พระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลโยงมาเห็นตรงนี้ว่าให้เราเห็นพระคุณของพระเจ้าสำหรับที่นี่เป็นแบบอย่าง กำลังบอกว่า ขณะที่ คริสตจักรที่เมืองมาซิโนเดียมาซิโดเนียนะครับได้เกิดการทดลองอย่างหนัก เกิดความเกิดความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ขณะเดียวกัน นะครับในคริสตจักรแห่งนี้เมื่อมีความทุกข์ยากมีการกันดารเกิดขึ้น ความยินดีล้นพ้นของเขา ก็เกิดขึ้นด้วยฮาเลลูยาผมต้องบอกว่า พระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์ได้ทรง คริสตจักรเป็นของพระเยซูคริสต์ ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นอยู่ในคริสตจักร และเมื่อมีความทุกข์ยากเกิดขึ้นความยินดีล้นพ้นก็เกิดขึ้นนั่นก็คือพี่น้องในคริสตจักรได้ร่วมกันนะครับได้นำสิ่งของต่างๆที่มีอยู่นะครับ ในการดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหนุนใจกันให้มีความเชื่อให้กับมหาพระเจ้านะครับปลุกใจเขาทั้งหลายให้พึ่งพา ในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่กำลังของเรานะครับไม่ใช่กำลังของเราแต่พึ่งพาในพระเจ้าในทุกด้านเลยนะครับพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้ามีความเชื่อมีความมั่นใจจนในที่สุดความยากลำบากยากจนอย่างที่สุดของเขานั้นก็ล้นออกมาเป็นใจ ศรัทธาอย่างยิ่ง อาเมนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาสารพัดสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทุกข์ยากสามีภรรยาการทำงานนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาสารพัดสิ่งซึ่งเป็นการโจมตีของศัตรูนะครับเราคำตอบก็คือคริสตจักรนะครับเป็นคำตอบในการที่แก้ไขปัญหาเหล่านี้พระธรรมหนึ่งโครินธ์พูดถึงว่าโดยพระเยซูคริสต์และกางเขนเป็นคำตอบของทุกปัญหาพระเยซูคริสต์และกางเขนนะครับเป็นคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในคริสตจักรดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเกิดความทุกข์ยากลำบากต่างๆแต่เขามีความเชื่ออย่างยิ่งนะครับสิ่งที่แสดงออกคือข้อสามเพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่าเขาศรัทธา ถวายโดยสุดความสามารถของเขาที่จริงก็เกินความสามารถของเขาเสียอีก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ขณะที่ดูว่าเราไม่มีเราขัดสนแต่ก็เอาสิ่งที่มีออกมานะครับเอามาถวายเอามารวมกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้ว อาจารย์เปาโลนะครับก็เห็นภาพของพี่น้องมาซิโดเนียว่าขณะที่เขาประสบความทุกข์ยากต่างๆ เขา นำสิ่งที่ขาดแคลนอยู่นะครับเอามาถวายจนสุดความสามารถเขายิ่งกว่านั้นคือเกินความสามารถ พี่น้องครับ การ การขัดสนผมไม่ได้หมายความว่าเฉพาะเรื่องการเงิน ขัดสนเรื่องการเงิน หนุนใจว่าให้เราถวายเพราะศัตรูมันโจมตีเรื่องอะไรนะครับเราถวายสิ่งนั้นเลย เพราะผมเคยแบ่งปันหลายครั้งแล้วก็หนุนใจพี่น้องหลายครั้งว่าในการถวายนะครับถวายในที่ไม่ว่าเรื่องเวลานะครับเรื่องการรับใช้การทุ่มเททุกอย่างนะครับเมื่อเราถวายทรัพย์ลงไปถวายเวลาถวายชีวิตของเรานะครับ มาจากความของความมืดมันแคบลงถนัดเลย เราอ่อนกำลังเราถวายกำลังกับพระเจ้า เราขัดสนเรื่องเงินทองเราถวายเงินทองทรัพย์สินถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราเราไม่มีเวลาเราถวายเวลาสำหรับการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอาณาจักรของความมืดมันจะแคบลงนะครับแคบลงถนัด แล้วพระพรต่างๆนะครับซึ่งเกิดขึ้นทวีคูณความปิติยินดีความล้นความเชื่ออย่างล้นพ้นก็จะเกิดท่ามกลางเราทั้งหลายอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ สาม แอล วันนี้สำหรับหัวข้อนะครับ สาม แอล วันนี้ผมให้ชื่อว่านะครับ ปลดปล่อยอำนาจแห่งความยากจนทั้งสิ้นโดยการถวาย ปลดปล่อยอำนาจแห่งความยากจนทั้งสิ้นโดยการถวาย ในคริสตจักรขัดสนอะไรนะครับตัวเราขัดสนอะไรให้ถวายสิ่งนั้น ถวายเวลาถวายกำลังความคิดความสามารถนะครับทรัพยากรทั้งสิ้นที่อยู่ในเรานะครับให้ปลดปล่อยออกมานะครับ ที่ผมมีโอกาสไปเกาหลีครั้งนี้นะครับสิ่งที่ผมได้รับการหนุนใจจากศิษยาภิบาลท่านหนึ่งครับที่ท่านประสบความสำเร็จอย่างมากคือหนุนใจบอกว่าอย่าดำเนินชีวิตหรืออย่าใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย อย่าทำตัวสุขสบายนะครับท่านบอกในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับ หมายว่าทุกคนเลยอย่าทำตัวสุขสบาย ท่านสับสนอะไรมีปัญหาเรื่องอะไรให้เราถวายสิ่งที่มันโจมตีเราสิ่งนั้น พี่น้องครับเราจะเห็น การกระตือรือร้นเกิดขึ้นนะครับให้เวลากับพระเจ้าให้เรามีชีวิตที่กระตือรือร้น เราอย่าทำตัวอย่างสุขสบายนะครับเพราะว่า บ้านของเราที่แท้จริงนั้นอยู่ในสวรรค์ ถ้าเราสุขสบายทำตัวสุขสบายวันนี้ขณะนี้ขณะที่คริสตจักรต้องการการดูแลต้องการการช่วยเหลือต้องการการถวายตัวจากพี่น้องนะครับแต่เราทำตัวสุขสบายเราไม่มีเวลาเราไม่พร้อมเราทุกอย่างพี่น้องครับ ท่านไม่สามารถที่จะรับเอาความบริบูรณ์ของพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์ในในพระพรได้เลยนะครับ แอล หนึ่ง นะครับ หัวข้อคือปลดปล่อยอำนาจของความยากจนทั้งสิ้นผ่านการถวาย แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง ให้เราเบิกตาของเรานะครับ เห็นพระคุณของพระเจ้า พระคุณเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เราเปล่าๆโดยการที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว การงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เพื่อเราให้เราเบิกตา นะครับให้เราจดจ่อ ในพระคุณของพระเจ้าพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า ในงานที่พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้วเพื่อเรา เพื่อเรานะครับแล้วเราจะไม่ทำให้พระคุณของเจ้าเป็นโมฆะโดยการลุกขึ้นมา อย่าทำตัวสบายลุกขึ้นมาเฝ้าเดี่ยวลุกขึ้นมาอธิษฐานนี่คืองานหลักนะครับ งานหลักคือเฝ้าเดี่ยวอย่างจริงจัง นะครับเอาจริงเอาจังกับพระวจนะคำของพระเจ้า ที่ผมไปเกาหลีมาที่ ศิษยาภิบาลท่านหนุนใจก็คือว่า สมาชิก เราผู้เชื่อทุกคนนะครับอ่านพระคัมภีร์ปีหนึ่งควรจะสองสามรอบขึ้นไป สองสามรอบสำหรับผู้รับใช้นะครับควรจะไม่ ห้าหกรอบนะครับและสิ่งที่สำคัญคือในการรับใช้นะครับสามสิบกว่ารอบในชีวิตของการเป็นผู้รับใช้ควรจะอ่านนะครับควรจะผ่านตรงนี้ดังนั้นการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคัมภีร์สำคัญยิ่งบวกร่วมกับเมื่อเราเฝ้าเดี่ยวสิ่งใดเราอธิษฐานนะครับอธิษฐานโดยอธิษฐานใช้พระคำของพระเจ้าอธิษฐานและผมจะมีโอกาสแบ่งปันในการเทศนานะครับ แล้ว แอล หนึ่งข้อสอง แอล หนึ่งข้อสองครับให้เรารำลึกถึงพระคุณของพระเจ้า ผ่าน สิ่งที่เราเคยทุกข์มาก่อนแต่ก่อนนี้เราเริ่มจากเลขศูนย์นะครับเริ่มจากเลขศูนย์ที่จากเหนือเก้าเราเริ่มจากเลขศูนย์ไม่มีอะไร พี่น้องของเราขึ้นมาวันนี้เราประสบความสำเร็จในทุกด้านเลยทุกด้านเรามีทุกด้านนะครับ นั่นคือให้เราระลึกถึงแต่เมื่อเราเจอปัญหาเลยเรากลับลืม พี่น้องให้เราย้อนกลับไปเห็นพระคุณของเจ้าไม่เคย เราไม่เคยขาดแคลนสิ่งดีอันใดเลยดังนั้น เราถวายจำเป็นต้องถวายนะครับจำเป็นต้องถวาย ครับไม่ใช่หมายถึงถวายทรัพย์อย่างเดียวนะครับสิบรถทั้งต้องดูแลรับผิดชอบอยู่แล้วเงินต้องถวายอยู่แล้วแต่นั่นก็คือความสามารถเวลา การทุ่มเทนะครับ แอล หนึ่งข้อสาม แอล หนึ่งข้อสามนะครับ เราเห็นว่า ความทุกข์ยาก ก่อให้เกิดความยินดี ข้อสองนะครับที่เราดู ความทุกข์ยากจะก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีดังนั้นความทุกข์ยากโดยการพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าจะก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้นเลยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่าทำตัวสุขสบาย อย่าทำตัวสุขสบาย พี่น้องเราอยากจะเห็นคนมากมายนะครับเราจะเห็นคนมานมัสการพระเจ้าเต็มคริสตจักรเราอยากจะเห็นการขยายงานของคริสตจักรเพิ่มขึ้นอย่าทำตัวสุขสบาย แต่ถ้าเรา รับนะครับเราทุ่มเทในการรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าความยินดีอย่างล้นพ้นจะเกิดขึ้น แล้วจะทำลายความขัดสนความยากทุกข์ยากลำบากต่างๆ แล้วจะก่อให้เกิดความเชื่อออกมาอาเมนนะครับ ความทุกข์ยาก จะก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีเมื่อเรา อย่าทำตัวสุขสบายแล้วความลำบากยากจนนะครับความลำบากยากจนนั่นคือเราขาดสิ่งใดให้เราถวายสิ่งนั้นเลยนะครับจะก่อให้เกิดความเชื่อทวีคูณอาเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าและเราจะเห็นการถวายนะครับอย่างสุดความสามารถนะครับอย่างจริงจังของเรา จะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองงั้นเราจะเห็นเราจะมีความปิติยินดีเกิดขึ้นเราความเชื่อของเราจะเพิ่มทวีคูณมากขึ้นโดยการที่เราสอบถวายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อสามที่บอกว่า เพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่า พี่น้องเหนือเกล้า พี่น้องเหนือเกล้ามีความเชื่อจริงๆเขาถวายด้วยสุดความสามารถของเขาที่จริงก็เกินความสามารถเสียอีกอาเมนท่านถวายสุดกำลังแล้วครับพี่น้องครับ ผมเห็นผมขอบคุณพระเจ้าในสภาวะเหตุการณ์ทั้งสิ้นนะครับ ผู้ที่ถวายอยู่แล้วผมหนุนใจนั่นคือ ท่านกำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับและผู้ที่รู้สึกว่าเอ๊ะเรายังเรายังรู้สึกบกพร่องอยู่พี่น้องเราอย่าให้เสียเวลาให้เราเริ่มวันนี้เลยครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์สวัยสำหรับการแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะสองโครินธ์บทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสามนะคะ วันนี้ปลดปล่อยอำนาจแห่งความยากจนทั้งสิ้นโดยการถวายนะคะ พี่น้องปลดปล่อยอำนาจแห่งความยากจนทั้งสิ้นโดยการถวายค่ะพี่น้องสามอันดับแรกที่เราจะถวายให้พระเจ้าก็คือหนึ่งในเรื่องของเวลานะคะ พี่น้องเราถวายเวลาในการที่จะเข้ามา เข้ากลุ่มนะคะ เราถวายเวลาในการรับใช้พระเจ้าในพันธกิจของพระองค์ทุกเรื่องราวนะคะ และถวายสิบลดถวายเงินทอง ให้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงคืนให้กับเราเจ็ดเท่าสิบเท่านะคะเอเมนนะคะ พี่น้องและถวายกำลังในการรับใช้ของเรานะคะ พี่น้องให้เราถวายสุดกำลังของเราเพื่อการปฏิบัติพระเจ้านะคะ พี่น้องให้เราทุ่มเทในการรับใช้เราจะเจอสิ่งหนักๆมาถือว่าเป็นการที่เราได้รับการทดลองในชีวิตของเราถ้าเราผ่านตรงนั้นมาได้นะคะ พี่น้องเราจะได้รับความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งดังนั้น เราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าอย่างเต็มล้นจริงๆนะคะ เพื่อให้มีความมั่นใจในการรับใช้และก็เพื่อรับการเสริมกำลังในความอ่อนแอของเราด้วย เอเมนนะคะ พี่น้องพี่น้องสามารถไปใคร่ครวญอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันเสาร์วันนี้นะคะ เราเต็มล้นทั้งการนมัสการและเต็มล้นในการเฝ้าเดี่ยวนะคะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้าในช่วงสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์จุ๊บนะคะ ที่จะอธิษฐานสำหรับพระคำในเช้านี้และอธิษฐานอวยพรพี่น้องค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับเปาโลหนุนใจ ให้ช่วยเหลือ พี่น้อง ที่ยากจน ในกรุงเยรูซาเล็ม เปาโลแต่งตั้งติตัส เป็นตัวแทนท่าน เพื่อนำเข้าของเงินทอง จากคริสตจักรต่างชาติหลายคริสตจักร นำไปช่วยเหลือคริสตจักรยิว ในกรุงเยรูซาเล็ม รับพระคุณ รับพระคุณ แล้ว ต้องสนองพระคุณ ต้องสนองพระคุณก็คือให้ออกไป คนไทยอยากรับพร ต้องให้ออกไปอาเมนไหม สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามขององค์พระบิดาจะทุกอวยพรแก่เราทั้งหลายตลอดสัปดาห์นี้ด้วยชนหนุ่มสาวที่เรียนพระบิดาเจ้าและผู้ที่รับใช้รับพระพรจากค่ายแห่งสิงห์แห่งยูดาห์และพัฒนาของประทานให้ออกไปและขอบคุณพระนามของพระองค์ที่อวยพรแก่ ผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณและจบที่ สดุดีบทที่เจ็ดสิบสองข้อ สิบเจ็ดสำหรับพี่น้องทั้งหลายก็คือขอนามของท่าน ดำรงเป็นนิจชื่อเสียงของท่านยั่งยืนอย่างดวงอาทิตย์ ให้คนอวยพรกันเองโดยใช้ชื่อท่านและประชาชาติทั้งปวงเรียกท่านว่า ผู้ได้รับพระพรในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบพระคุณท่านอาจารย์จูนค่ะพี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้เราคือบุคคลผู้ได้รับพระพรอย่างเต็มล้นนะคะพี่น้องและเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์และกางเขนของพระองค์เป็นคำตอบสำหรับพี่น้องในทุกๆสิ่งแล้วขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
อาเมนอาเม น
อาเมน
พี่น้องทุกท่าน
เจ้าอวยพร
ครับ
อวยพร
ค่
ขอพระเจ้าอวยพร
ค่
ะ
พี่น้อง
ะ
เจ้าอวยพร
ทุกท่าน